เราเรียกกันอย่างไม่เป็นทางการก่อนหน้านี้ว่านาคีสามแต่ตอนนี้มีชื่อแล้วนะเป็นภาพยนตร์ไทยฟอร์มยักษ์ครุฑานาคีนั่นเองครับ
ใช่แล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นอภิมหาโปรเจกต์ของทาง Mono Original เลยนะคะ ถือฤกษ์ดีวันนี้ค่ะ ยกทัพนักแสดงทำพิธีบวงสรวงภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์แห่งปีอย่างครุฑานาคีค่ะ ที่วัดป่าศรีมงคลรัตนาราม จังหวัดศรีสะเกษนั่นเอง ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ก็เริ่มทำพิธีพราหมณ์กันก่อนเลย บริเวณลานหน้าองค์พระใหญ่ค่ะนำโดยคณะผู้บริหารของเรานะคะ คุณนวมินทร์ประสบเนตร รักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และรักษาการประธานเจ้าหน้าที่การเงินบริษัทโมโนเน็กจำกัดมหาชนค่ะ ร่วมด้วยคุณธัญญาวชิระบรรจงนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตรายการ และผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่อง Mono29 ค่ะ รวมไปถึงคุณสุรเชษฐ์อัศวะเรืองอนันต์ คุณอรัญญามาลีนนท์และคุณวิบูลย์หลีรัตนขจรนะคะ บริษัทบีฮีมอสแคปิตอลจำกัดนั่นเองค่ะ พร้อมด้วยผู้กำกับมากฝีมือคุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์วชิระบรรจงนะคะ เพื่อเปิดฤกษ์สิริมงคลในวันนี้ค่ะ
รู้สึกอิ่มใจในในในพิธีบวงสรวงในครั้งนี้มงคลให้กับ ภาพยนตร์เรื่องครุฑานาคีของเรา ก็เรื่องความความรักระหว่างครุฑกับนาคนะครับที่ ท่ามกลางความแค้นซึ่งมี มีมานับพันปี แล้วก็ จะเป็นยังไง ก็ต้องติดตาม
นอกจากคณะผู้บริหารแล้วนะคะ ก็ยังมีทีมนักแสดงเนี่ยไปกันเยอะมากเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแต้วณฐพรนะคะ คุณเข้มหัสวี ต้าเหนิงกัญญาวี เต้ยพงศกรนะคะ คุณนกฉัตรชัย แล้วก็มีพี่ต้องเหน่งรัตเก้าอมรดิตด้วยค่ะ ได้มาทำพิธีบริเวณถ้ำพญานาค ที่จำลองเป็นวังบาดาลเลยนะคะ หน้าองค์พระพุทธนิมิตนั่นเอง แล้วก็รูปหล่อนาคาธิบดีขนาดใหญ่ทั้งสี่ตระกูลเก้านาคาธิบดีค่ะ งานนี้ก็ได้รับเกียรติจากพระครูวิจิตรวินัยคุณนะคะ เจ้าวาดวัดป่าศรีมงคลรัตนาราม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์เพื่อขอพรเอาฤกษ์เอาชัย ก่อนที่จะเปิดกล้องถ่ายทำการในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ครุฑานาคีค่ะ พี่ออฟพร้อมทีมนักแสดงการันตีความสนุก อัดแน่นครบทุกรสแน่นอน ไม่ให้แฟนๆต้องผิดหวังนะคะ พร้อมจะลงจอให้ได้ชมการปีหน้าทุกโรงภาพยนตร์รอชมกันได้เลยค่ะ
นะครับก็เป็นผลงานยักษ์ของ Mono Original นะฮะก็เรียกว่างานนี้โมโนเรานี่จัดเต็มแน่นอนนะฮะกับภาพยนตร์ครุฑานาคีรอติดตามชมอย่างที่ทิชาบอกไปปีหน้าแน่นอนนะครับ
ค่ะ